I got it! I got it! I got it! โอ้ย Uh, go.
เขาแบบเหมือนเด็กกินกัญชามาค่ะ ก็เลยแบบจะคึกๆนิดนึง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ร้านไหนคะแคนดี้
ศรีวรา
ลูกเคยมาไหมคะ เคยมาแล้วใช่ไหมคะ ร้านนี้นะคะ เป็นคาเฟ่ที่เพิ่งเปิดได้ไม่กี่เดือนเอง เขาเปิดร้านนะคะ ตั้งแต่เวลา กี่โมงวะ เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าทุ่มเลยค่ะ จุใจกันเลยนะคะ ถ้ามาร้านนี้ แคนดี้พร้อมพาเข้าไปชมข้างในหรือยังคะ ไปค่ะค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ถึงแล้วค่ะชั้นสอง
สอง
ดูบรรยากาศชั้นสองนะคะ ก็จะมีแบบโซฟาให้นั่งชิลๆโต๊ะเขาไม่เยอะนะคะสำหรับชั้นสองมีกี่ตัวนะหนึ่งไหนแคนดี้นับสิคะเรามีกี่ตัวคะ
หนึ่ง สองสามสี่ ห้า ห้าหนึ่ง สองสอง
กี่ตัวคะ
หนึ่งสองสาม ห้าหกหก
หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าตัว ใช่ไหม ถ้าใครต้องการความเป็น private นะคะ สามารถขึ้นมานั่งด้านบนได้ ด้านด้านบนเนี่ยจะมีแค่โต๊ะไม่กี่ตัวเองห้าตัว แล้วก็สามารถชมวิวข้างล่างได้ด้วย เห็นเพราะว่าตอนกลางคืนจะมีเพลงด้วยนะคะ มีนักดนตรีมาร้องเพลงให้เราฟัง
แล้วก็แล้วก็เราไม่ต้องจ่ายเงินด้วย
ทำไมเราถึงไม่ต้องจ่ายเงินคะ
เพราะว่าร้านนี้มันไม่มันมันไม่แพง
อ๋อร้านนี้มันไม่แพง การที่ไม่แพงแปลว่าไม่ต้องจ่ายเงินนะคะ ทุกคนข้างบนมีมุมถ่ายรูปด้วย
อันนี้ผมชอบกำแพงนี้ ปลา มันจะทำที่นี่ได้ไหม
ว้าวปลาเยอะมากๆเลย ชอบไหมคะ
โอ้ของหนูตกใจ
เห็นที่แบบกระโดดลงไปเล่นน้ำกับปลาไหมคะ วู้ วู้
เพราะว่าปลา
นี่ปลากี่ตัวคะ
One, two, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve,
กูจะเยอะไปไหนอะ อ่ะไหนพาไปชมน้ำตกสิคะ น้ำตกเป็นยังไง ตรงนี้ใช่ไหมคะ ถ่ายรูปได้ไหม
ตกใจเลย
เฮ้ยมีปลาตัวใหญ่มากแบบนี้
No!
แต่เป็นปลาอะไรก็ไม่รู้ ตัวใหญ่มาก เฮ้ยแบบนี้มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียว มันมีหลายตัวเลย
ว้าวอุ้ยหนูจะหนูหนูนึกว่ามันเป็นช้าง
ไม่ใช่ shark ค่ะ มันไม่ใช่น้ำเค็ม
แล้วหนูคิดว่ามันเป็นช้าง ไปดูตรงนั้นกันเถอะ โอ้ ข้างบนหน่อยหน่อยโอเคหนูหนูจะเห็นปลาแล้วแต่ว่ามืดมืด
ค่ะ ที่นี่นะคะเขามีทั้งโซน indoor outdoor เลยนะคะ เลือกนั่งกันได้ตามสบายเลย แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลย ใครชอบห้องแอร์คะ ก็สามารถนั่งในห้องอุ่น สำหรับคนที่ชอบความเป็นธรรมชาตินะคะ สามารถนั่งข้างนอกนะคะ ฟังเสียงน้ำดูปลาไปด้วยนะคะ แล้วทานอาหารไปด้วย โอ้โหบรรยากาศดีมากๆเลย แต่ว่าคนที่ขี้ร้อนค่ะ เราไปนั่งไหน หนูกำลังทานอะไรอยู่คะ
ฟันไฟ
แล้วจิ้มอะไรอยู่คะ
ชีส
ชอบไหมคะ หมามีขอทานด้วยได้ไหม
ได้อยู่อันหนึ่งเลย
ไม่ หมามีอยากให้ลูกป้อนอ่ะ อืม thank you
อันนี้มันมีเยอะให้มันมีละ
อันนี้เขาเรียกว่ามามีปุรีกับลาบหมูค่ะทุกคน เขาบอกว่าเป็นอาหารแนวอินเดีย มามีก็เป็นครั้งแรกของมามีที่ได้ชิมนะคะ จริงๆมันมีอีกสองลูก แต่ว่ามันมีคนแอบกินไปคือใครนะ คนนี้ค่ะ กินชอบกินแป้งกรอบๆนะ กินใหญ่เลย อันนี้ก็จะเป็นแป้งกรอบๆกลวงๆนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ถามพนักงานเขาแล้วว่าทานยังไงเอ่ย เขาบอกว่าให้เอาลาบหมูกัดแล้วเอาลาบหมูใส่เข้าไปในนี้ วิธีการกินค่ะ ของมานีปุรีเขาบอกว่าให้แบ่งครึ่งก่อน เราก็เอามือจิกนิดนึงแล้วเราก็แบ่งครึ่งนี่เราได้ออกมาเป็นสองท่อน เสร็จแล้วเขาบอกให้เราเอาลาบหมูใส่ตรงกลางค่ะ
โอ้โห ทุกคนหันมาดูสิหมามีน่าจะกินไม่ได้เลย
เพราะอะไรคะที่หม่ามีจะกินไม่ได้
เอาลาดเป็นไฟ
อ๋อเราต้องโปะเฟรนช์ฟรายไปด้วยกับลาบหมู ใช่ไหมเนี่ย นี่คือแคนดี้ประยุกต์ใช่ไหมคะ <laughs> ดูหน้าตาดูหน้าตา ชอบอกชอบใจ
หนึ่ง
หนึ่ง
สองสา
สอง สาม
ม
อืม
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อืมหนูราดกับเฟรนช์ฟราย
แป้งกรอบมาก แล้วก็ลาบหมูเขาก็รสชาติจัดจ้าน มันอินเดียยังไงอ่ะหม่ามียังงง
มันเป็นแป้งของอินเดียไง
ถ้าแป้งของอินเดียวิแต่ดีนี่มันคืออะไรไม่รู้อะในเนี้ย
อ๋อ
อะไรฝอยๆไม่รู้อะ มามีขอชิมก่อน ไม่รู้คืออะไรอะ แต่มันก็กรอบๆดีนะ อืม มันเป็นผักกรอบๆ เราขอใส่ลงไปด้วยแล้วก็
หนูอยากด้วยหนูอยากด้วย
อันนี้อยากใส่ด้วย
อยากใส่ด้วยเหรอคะแคนดี้ก็อยากใส่ด้วยเหรอคะอ่า ไหนคะ นี่ใส่ลงไปแล้ว
อีก
มาลุ้นกันนะคะว่าแคนดี้จะรอดไหมในการชิมอันนี้
แม่
<laughs> ไหนลูกบอกว่าชอบไง อ่ามามีชิมให้ดูอีกสักคำหนึ่ง
ราดเฟรนช์ฟราย
นี่ใส่ลาบหมูลงไปละ แล้วทำไมหมามีต้องใส่อันนี้ตลอดเวลาเลยอะ
เพราะว่าหนูจะทำเป็นหัวไง
ทำเป็นอะไรนะคะ
หัว
หัวอะไรอะลูก
หัวแหลมแหลม
หัวแหลมแหลม one two three อืม อร่อยอะ ลาบเขาจัดจ้านจริง
เดี๋ยวทุกคนเราจะทำแมจิกแล้วก็แม็กกี้ดีกว่า
จานนี้นะคะ คือยำส้มโอปูนิ่มค่ะ best seller ของที่นี่เลย อันนี้ก็โรยพวกเครื่อง
ไม่นะทุกคนมาดูกันว่าเอาผลไม้อยู่ในใน ในจานได้ยังไง
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ ส้มโอใช่ไหมคะ ลูกรู้จักไหมคะ
ส้มโอ
แล้วส้มโอทานได้ไหมคะ
ทานด้วยกับใส่จานแล้วก็ใส่กับอาหารไม่ได้
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันสกปรก
นี่เต็มเต็มคำไปเลย ปูนิ่มชิ้นใหญ่ๆ ส้มโอก็ใหญ่ๆ เต็มเต็มช้อนไปเลย อืม มีเด็กคนหนึ่งตลอดเวลา รสชาติจัดจ้านอ่ะ สมกับที่เป็น best seller
เราจะกินอะไรคะ
ไก่ค่ะ
ไก่ซอสเกาหลีนะคะ แคนดี้จะรีวิว อ่า เธออยากรีวิวนะคะ อันนี้
จืด
เป็นยังไงบ้างคะ ไก่เกาหลี
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
เมื่อกี้เกิดสิ่งไม่คาดฝันขึ้นก็คือแคนดี้บอกว่าเผ็ด ตอนแรกแคนดี้จะรีวิวเอง แคนดี้ก็เลยไม่ทานแล้วค่ะ ต้องให้หม่ามีทานแทน
เพราะว่าแบบนี้มันมันมีคือผู้ใหญ่กินได้แล้วค่ะ
แคนดี้เลยอดทานของอร่อยเลย ไก่อันนี้อร่อยมากเลย
มันเผ็ด
มันเผ็ด ข้าวซอยค่ะทุกคน ทุกคนงงไหมว่าเราอยู่ภูเก็ตทำไมเราสั่งข้าวซอยทาน เพราะว่าเขาบอกว่าร้านนี้ข้าวซอยอร่อยเวอร์วังค่ะ หม่ามีก็เลยอยากจะชิมว่ามันเวอร์วังขนาดไหน เพราะว่ามันเป็น best seller ของที่นี่เลย ดู
แล้วมันเผ็ดไหมคะ
เผ็ดค่ะ ดูทุกคนแค่หมูกรอบอ่ะ
มันไม่
อืม หมูกรอบใหญ่มาก คุณพระคุณเจ้า อ๋อ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะ อืม
เราจะอะไรคะ เอ๊ะ อยู่ดีๆก็มีคน พูดแทรกขึ้นมา เหมือนจะพูดอะไร แล้วก็แค่สวัสดีค่ะทุกคน
มามี
เดี๋ยวมามีต้องชิมแบบ original ก่อนค่ะ เพื่อจะได้รู้ว่าเขาอร่อยจริงอร่อยจัง อย่างที่เขาโฆษณาหรือเปล่า อ่า เราก็ต้องมีทั้งเส้นและหมูกรอบโปะเข้าไป
แดดดี้คะกินน้ำแตงโมไหม
เราแอบมีหมูกรอบแทรกเข้าไปในเส้นแล้วนะทุกคน มันใหญ่ขนาดนี้ เห็นเห็นความหมูกรอบไหมแต่มันอยู่ข้างใน คำโตๆไปเลยค่ะ
คำดูได้เลยค่ะ
อืม
อืม
หมูกรอบมันดีมากเลยอ่ะ มันกรอบมาก
หมูกรอบมันกรอบมากเลย
ปกติอาหารเหนือรสมันจะไม่ค่อยจัดอะค่ะ อันนี้ถือว่าจัดทำจัดเลยอะ สำหรับข้าวซอย จริงๆไม่ชอบทานทุกอย่างที่เป็นแบบเหมือนคล้ายๆแกงกะหรี่อะ แต่อันเนี้ยหม่ามีทานอะถือว่าผ่านค่ะ อร่อยมาก ว้าวน่ากินจังเลยอะ
ว้าว มันคือจังเลย
มันคืออะไรคะ
มันคือเค้กของโลก
ชื่อว่าช็อกโกแลตคองคอร์ดค่ะ จานนี้อร่อย เขาบอกว่าอร่อยมาก อร่อยไหม มามีชิมบ้างได้ไหมอ่ะ
อร่อย
ขอนะคะ ขอชิมบ้างนะคะ
อันนี้แหละ
อันนี้ก็คือไอศครีมช็อกโกแลต ชิมก่อนว่ามันเข้มข้นขนาดไหน อืม เข้มข้นมาก
เปรี้ยว
เราอยากจะแหวกไหม ขอแหวกได้ไหม
แหวกไปเลย
แหวกแหวกเลยไหมคะ
แหวกไปเลย
แทะแท้ในนี้มีอะไรเอ่ย
เอ้า
ข้างบนนี้คืออะไร มันแข็ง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 ตึ้ง อามีคิดว่าน่าจะเป็นไอศครีม วานิลาชิมก่อน ไม่ใช่ไอศครีมแต่เด้มันคือครีม ที่มันแบบ มันเป็นครีมที่แบบละเอียดละเอียดละลายในปาก แล้วก็แบบ ออกหวานหวานแล้วก็มีกลิ่นมะนาวหน่อยๆ แล้วก็ข้างล่างก็น่าจะเป็น อ่า ข้างล่างมีขนม ข้างล่างก็จะเป็นเค้กช็อกโกแลตค่ะ อ๋อ มันคือมันเหมือนอารมณ์แบบ เขาเรียกอะไรนะ บลูเบอร์รี่ชีสเค้กอะแล้วข้างบนมันเป็นแบบเหมือนชีสเค้กแบบนั้นอะเพราะมันมีรสแบบหวานๆเปรี้ยวๆอมเปรี้ยวหน่อยๆ มันมีกลิ่นมะนาวอะมัน ไม่รู้มันมีคิดไปเองหรือเปล่า แต่ว่ามันมีชิมแล้วมันรู้สึกอย่างนั้น วันนี้เราต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ พรุ่งนี้แคนดี้มีเรียนแต่เช้า ถ้าชอบเราสองคน
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่องมี๊กับดี้นะคะ
แล้วก็กดกระดิ่ง วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
โอ้โหมารยาทดีอ่ะ